สรยุทธสุดห่วงวีดีโอคอลหาโก๊ะตี๋หลังไข้สูง อัปเดตอาการล่าสุด หลังตลกชื่อดังโก๊ะตี๋อารามบอยออกมาโพสต์ไอจีส่วนตัวแจ้งข่าวติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังทราบว่ามีผู้ร่วมงานติดเชื้อโควิดจึงเดินทางไปตรวจหาเชื้อและรอผล ตามมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดจนกระทั่งได้รับแจ้งพบเชื้อในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุดสรยุทธ สุทัศนจินดาพิธีกรและผู้ประกาศข่าวคนดังอัปเดตอาการล่าสุดของโก๊ะตี๋อารามบอย ผ่านอินสตาแกรมสรยุทธ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด พร้อมภาพวีดีโอคอลคุยกับโก๊ะตี๋ ระบุว่า ทุกอย่างโอเคครับไข้ลดลงแล้วเมื่อเช้า x-ray ปอดแล้ววันก่อนรู้ผลว่าติดเชื้อไข้ขึ้น สามสิบแปดจุดสาม องศา ถามว่าก่อนหน้าหรือตอนนี้จมูกได้กลิ่นไหมเจ้าตัวบอกปกติหายไวๆน้องโก๊ะตี๋